ไก่เล่าให้เราฟังว่า เมื่อยี่สิบปีที่แล้ว ไก่กับเอกไปเที่ยวงานประจำปี เมื่อไปถึงงาน เอกกับไก่ก็เดินดูของตามร้านค้า ที่มีมาตั้งขายมากมาย มีทั้งของกินและของใช้เต็มไปหมด เอกกับไก่เดินไปสักพัก เอกไปหยุดอยู่กับที่ และเขาบอกว่าเขาเห็นร้านค้าร้านหนึ่ง มีผู้หญิงเป็นคนขายที่มีหน้าตาสวยมาก เขาถึงกับชะงัก เขายืนดูของที่ร้าน และชำเลืองมองหญิงสาวไปด้วย เขายืนอยู่ตั้งนาน จนไก่รู้สึกเบื่อที่จะคอย ไก่จึงถามเอกว่าทำไมยืนตั้งนาน เอกบอกว่ากำลังดูของอยู่ ไก่งง คิดในใจว่าดูอะไรกันไม่เห็นมีอะไร บริเวณนี้มีแต่ต้นไม้ต้นหญ้าเต็มไปหมด หรือว่าเอกจะหาที่ฉี่ ไก่จึงบอกกับเอกว่า ถ้าอย่างนั้น เดี๋ยวเขาไปดูร้านอื่นก่อนนะ เอกได้บอกกับไก่ว่าได้เดี๋ยวจะตามไป เอกยืนอยู่ร้านนั้นด้วยความสนใจ เพราะเป็นร้านขายของเก่าแก่ มีบางชิ้นที่ไม่เคยเห็นที่ไหนมาก่อน เอกหยิบมาดูแล้วก็ถามราคากับหญิงสาว เขาเล็งไว้สองชิ้นที่จะกลับมาซื้อตอนกลับบ้าน สักพักเอกจึงเดินออกจากร้าน แล้วเดินต่อไปจนเจอไก่ ไก่กำลังเลือกซื้อของที่ร้านขายของเก่าร้านหนึ่ง ไก่กำลังหยิบของดู เอกสะกิดบอกไก่ว่าให้ไก่กลับไปร้านเดิมดีกว่า ร้านนั้นมีแต่ของเก่าๆ น่าซื้อกว่าร้านนี้ เอกบอกกับไก่ว่าเดี๋ยวก่อนกลับบ้าน เอกจะกลับไปซื้อร้านเดิม เพราะว่าเขาเลือกไว้แล้วที่จะเอาอะไรบ้าง ไก่งงกับเอกมาก ว่าเอกพูดอะไร เพราะที่เดินมา ไก่ก็ไม่เห็นมีร้านขายของเก่าสักร้าน นอกจากร้านนี้ สักพักเอกได้พูดกับไก่ว่า ตอนนี้เขาอยากกลับไปที่ร้านนั้นแล้ว เพราะเขากลัวว่าจะมีใครซื้อของที่เขาเลือกไว้ไปซะก่อน ไก่รู้สึกรำคาญเอก จึงเดินกลับไปที่ร้านนั้นด้วยกัน เอกพาไก่เดินไปที่ร้าน ปรากฏว่าเขาพาไก่เดินไปตั้งสองสามรอบ ก็หาร้านนั้นไม่เจอสักที ไก่จึงแนะนำให้เอกไปเริ่มต้นใหม่ตั้งแต่เข้ามาในวัด ว่าเราเดินผ่านร้านไหนมาบ้าง เอกจึงทำตามที่ไก่บอก ไปเริ่มมาตั้งแต่ประตูเข้าวัด เดินมาเรื่อยๆ แต่เอกก็ยังไม่เห็นร้านค้าร้านนั้น จนสุดท้ายก็มาถึงร้านขายของเก่าร้านเดิม ที่ไก่เลือกซื้ออยู่ เอกเริ่มรู้สึกสับสน ทำไมไม่เจอร้านนั้นสักที ตอนนั้นทั้งสองเหนื่อย ไก่รู้สึกรำคาญ จึงบอกว่าเดี๋ยวจะนำทางเอง ทั้งคู่จึงเดินต่อ ไก่จึงเอ่ยปากถามเอกว่า ตรงนี้ใช่ไหมที่เรายืนกันครั้งแรก ไก่จำได้ว่า ซ้ายมือเป็นร้านขายขนมเบื้อง ร้านขวามือจะขายของกิฟต์ช็อป เอกบอกว่าไม่ใช่ เพราะไม่มีร้านนั้น ที่คนขายเป็นหญิงสาว ไก่ยืนยันกับเอกว่าตรงนี้แหละ เพราะไก่จำสองร้านนี้ได้ ซ้ายขวาที่ตั้งห่างกัน และระหว่างสองร้านนั้นจะเป็นที่ว่าง มีแต่ต้นไม้ต้นหญ้า เป็นป่ารก และมีแอ่งน้ำด้วย เขาจึงไม่ตั้งร้านค้ากัน ถ้ามองถัดไปจากต้นหญ้ารกๆ ก็จะเป็นเจดีย์ที่ใส่กระดูกคนตายเต็มไปหมด เอกก็ยังไม่เชื่อว่าร้านนั้นตั้งอยู่ตรงนี้ ไก่ไม่รู้จะอธิบายให้เอกฟังอย่างไร จะเชื่อ ไก่จึงพาไปถามร้านค้าขายกิฟต์ช็อปว่า มีร้านขายของเก่าโบราณตั้งอยู่ข้างๆร้านหรือเปล่า เจ้าของร้านบอกว่าไม่มีนะ เพราะมันเป็นที่รกและมีแอ่งน้ำ เขาไม่ตั้งกันหรอก เอกสับสนมาก รู้สึกงงๆ แต่ก็เริ่มรู้สึกกลัวๆแล้วล่ะ ว่าเกิดอะไรขึ้น เอกจึงบอกไก่ไปว่า เขาอยากกลับบ้านแล้ว เขารู้สึกไม่ค่อยดี หรือว่าเขาอาจจะโดนผีหลอกแล้วล่ะ ก่อนกลับไก่บอกกับเอกว่า งั้นเดี๋ยวเราเข้าไปหาหลวงพ่อในกุฏิกัน แล้วไก่ได้เล่าเหตุการณ์ให้หลวงพ่อฟัง หลวงพ่อบอกเอกกับไก่ว่า อ๋อ มีคนโดนหลอกบ่อย เป็นผีสาว ไม่เป็นไรหรอก ไม่ต้องกลัว เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้ามารดน้ำมนต์ซะ วันนี้ถ้าสะดวกก็แนะนำให้ทำบุญ และถวายสังฆทานไปให้เขาละกัน วันรุ่งขึ้นเอกมารดน้ำมนต์กับไก่ และหลังจากนั้น เอกไม่กล้าจะมาเที่ยววัดนี้ในตอนกลางคืนอีกเลย